เกาะสมุยเนี่ยมีชื่อเสียงระดับโลกเลยนะครับ วันนี้เราจะไปเที่ยวสมุยกันครับ มีที่เที่ยวที่ไหนดี มีกิจกรรมอะไรทำบ้าง ทริปนี้ผมจะพาไปรู้จัก สี่ ที่พักที่เป็นที่สุดของสมุยกันครับ เริ่มต้นที่การบินไปสมุยครับ ถ้ามีงบหน่อยก็บินตรงไปลงสมุยเลย มีสายการบินแบงกอกแอร์เวย์กับการบินไทยที่ให้บริการครับ และถ้าประหยัดหน่อยก็มาลงสุราษฎร์ครับ เขามีรถจากสนามบินไปถึงท่าเรือเลย ระดับผมทั้งทีฮะ บินไปลงสุราษฎร์ก่อนดีกว่า จากนั้นก็นั่งรถจากสนามบินไปท่าเรือดอนสัก แล้วก็ไปต่อเรือไปเกาะสมุยครับ
แบบว่าถ้าใครมีรถส่วนตัวก็คือสามารถเอาไปเอารถไปขึ้นเรือ ก็ค่อยไปขับเล่นที่สมุยอะไรอย่างเงี้ยแค่ประมาณคนละร้อยยี่สิบแล้วก็มีเรือออกทุกๆชั่วโมงเลย ก็ดีเหมือนกันนะครับ
เราใช้บริการของซีทรานครับ เรือลำใหญ่แถมมีมินิมาร์ทด้วย ใช้เวลาชั่วโมงครึ่งก็มาถึงสมุยแล้วครับ อันดับแรกก็ไปเอารถเช่าฮะ จากเพจเกาะสมุยรถเช่าราคาถูก คือถูกจริงครับ คุณภาพดีแถมคุยง่ายด้วย แล้วก็ขับไปที่พักวันแรกครับ ที่นี่ผมขอยกให้เป็นที่สุดด้านความ Luxury เลยครับ The Six Sense สมุย รีสอร์ทระดับ ห้า ดาวสไตล์ Eco Friendly ครับ คือเขาให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมมากๆเลยนะที่เนี่ยไม่เจอพลาสติกเลยสักชิ้นเลยแหละครับ
ก็ขับรถมาถึงที่ Sixsense นะครับ ในสมุยข้างล่างมันก็ดูเป็นแบบเมืองเมืองเนาะด้วยความที่ว่ามันเป็นเมืองท่องเที่ยว ก็จะมีคนแบบเยอะแล้วก็วุ่นวายนิดนึง แต่ว่าพอมาที่นี่คือแบบ มันเหมือนเป็นอีกโลกหนึ่งเลยอ่ะ
อร่อย เออ เอาไม่อะไร
<laughs> ไม่ไม่ใช่โอ้โหถ้านวดอย่างนี้
Six Sense เนี่ยเป็นรีสอร์ทที่ตั้งอยู่บนเนินเขายื่นออกไปที่ทะเลครับ มีวิลล่าทั้งหมด หกสิบหก วิลล่า อาณาเขตเขาคือแบบใหญ่โตมโหฬารฮะ ที่พักในสมุยส่วนใหญ่เขาเน้นชาวต่างชาติประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นคนไทยอย่างเรา แต่ตอนนี้ชาวต่างชาติคือหายไปเกือบหมดเลยอะ
ว่าตอนนี้เรื่องของโควิดเนาะเขาก็จะมาทำตลาดที่คนไทยซึ่งราคาถูกมาก คือเรามาในโรงแรมระดับแบบห้าดาวอะแล้วเราก็ได้ราคาที่แบบเท่าแบบสี่ดาวสมัยก่อนอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่ามันก็คุ้มมากๆเลยนะ
คือที่เนี่ยจะมี butler ส่วนตัวด้วยนะครับ และที่สำคัญคือเขามีแอปของ Six Sense เองด้วยอ่ะ คือรายละเอียดทุกอย่างจะบอกไว้ในแอปหมดเลย ข้อมูลที่พักเมนูอาหารเรียกรถกิจกรรมนวดสปา สามารถแชทคุยกับ butler ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ ผมพักห้อง Ocean View Pool Villa ครับ เป็นสไตล์ tropical หน่อยๆนะ มี สอง ชั้นน่ะ ชั้นล่างเป็น pool ส่วนตัวคือสวยมากๆเลยครับ มองวิวทะเลได้แบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลย และด้านในก็สวยไม่แพ้กัน ที่เก๋มากๆก็คืออ่างหินเนี่ยแหละครับ ชอบจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราจะไปสระว่ายน้ำกัน เดี๋ยวเราจะไปดูว่าสระว่ายน้ำของเขาจะสวยงามแค่ไหนครับ ไปกันดูครับ
สระว่ายน้ำที่นี่มี สอง ที่ครับ ที่แรกคือด้านล่างฮะ เป็นจุดที่ติดชายหาดเลย เป็นทรงโค้งมน ลมพัดเย็นสบายทั้งวันครับ ที่เจ๋งคือมีบาร์ไว้สั่งอาหาร และก็เครื่องดื่มได้ด้วย บรรยากาศคือแบบ เงียบสงบเป็นส่วนตัว relax สุดๆเลยครับ และสระที่สองอยู่ด้านบน วิวพระอาทิตย์ตกดินเนี่ยสวยงามมากๆ ผมขอยกให้เป็นอันดับหนึ่งของ Infinity Pool เลยครับ
Every light that's faded Once burned so bright we chased it farther than we ever thought we could go. Even with times changing, you're the one I've waited all my life to get to know. How could I ever? Every light that's faded once burned so bright we chased it farther than we ever thought we could go. And even with time changing, you're the one I've waited all my life to get to know.
บางทีเวลามาเที่ยวเนาะ ทุกอย่างมันก็ไม่ได้สมหวังอย่างที่เราคิดเสมอไป โอ้มันตกอะไรขนาดนี้วะเนี่ย
หาอะไรทำช่วงหลบฝนกันหน่อยครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปกินมื้อเย็นกัน ปกติช่วงที่ไม่มีโควิด ตอนเย็นก็จะใช้ห้องอาหาร Dining on the Rocks นะครับ นั่งดูวิวทะเลริมผาเลย แต่ช่วงโควิดเนี่ยก็จะไม่ได้เปิดครับ เราจะไปที่ Dining on the Hill เป็นห้องอาหารหลักของ Six Sense ทั้งมื้อเย็นและมื้อเช้า โดยจะเป็นแบบ à la carte ครับ อาหารหน้าตาดี รสชาติเขานี่คือสมกับความเป็นมาตรฐาน ห้า ดาวเลยแหละครับ
และเมื่อเรากลับมาที่ห้องนะครับ เขาก็จะกางมุ้งออกมาให้เรา สวยๆตรงเตียงนะฮะ เมื่อกี้เอากางเกงในโยนไว้ตรงนั้น <laughs> เขาก็เขาเขาก็พับมาวางให้โอ้โหกูเขินเลย ตอนนี้พี่พนักงานเขาก็เอาอาหารเช้ามาให้เราแล้วนะครับ ผมก็กะว่าจะแบบว่า ถ่ายตรงข้างๆริมสระอะไรเงี้ย เพื่อจะได้ฟีลลิ่งแบบ อ๋อตื่นมาแล้วก็กินอาหารเช้า
จูมึงนั่งตรงกลางได้ไหม ตรงนั้นอ่ะ กว่าจะได้รูปดีๆ ก็ต้องเซตก็ต้องจัด prop กันหน่อยครับ แต่ผมว่ามันเป็นกิจกรรมที่สนุกดีนะครับ ถ้าชีวิตมันเครียดอะก็ลองออกมาเที่ยวฮะ มาทำอะไรบ้าๆบอๆแบบที่ไม่เคยทำบ้างครับ ก็จะได้หายเครียดกันครับ
โอ้ยกูเครียด
สำหรับอาหารเช้าเราอยู่กันที่ Dining on the Hill ครับ เป็นวันที่ลมแรงมากๆ เขาเลยต้องดึงผ้ามาปิดกันลมครับ อาจจะเห็นวิวไม่ชัดไปนิดนึง แต่อาหารนี่ชัดเต็มตาฮะ อาหารเช้าเป็นแบบ à la carte เช่นกัน สั่งเท่าไหร่ก็ได้ครับ recommend จานนี้เลยครับ Ranchero Bowl มีข้าวควีนัว ไข่ดาว asparagus และก็อะโวคาโดครับ คือสั่ง สองจานเลยนะ อร่อยและก็ดีต่อสุขภาพครับ ถ้าพูดถึงความใส่ใจของพนักงานที่นี่คือเต็มสิบครับ มีช่วงหนึ่งขณะที่กินอยู่นะมินเขาก็ทำช้อนหล่นพื้นเนาะ คือพนักงานเขาก็รีบวิ่งเอาช้อนมาให้อะแล้วก็เก็บช้อนให้ด้วยครับ คือเขาใส่ใจมากๆเลยอ่ะ ช็อตเนี้ยได้ใจไปเต็มๆครับ คือ Six Sense เขาเป็นโรงแรมที่มาตรฐานสูงมากครับ เราจะสัมผัสได้ถึงความใส่ใจในทุกรายละเอียดเลยฮะ พัดลมช่วยให้อากาศไหลเวียน สเปรย์กันแมลง อะโลเวล่าเจล กระเป๋าสะพายเก็บของ และนี่ครับ ดูความรักโลกของเขาฮะ ยิ้มแบบธรรมชาติใช้ไม้ล้วนๆเลยฮะ Eco friendly สุดๆไปเลยล่ะครับ
ที่เนี่ยมันเป็นกระจายออกมาอย่างเงี้ย มันจะเป็นเส้นออกแบบข้างๆแล้วเป็นฝอยๆอ่ะ ปิดแล้วปิดแล้วมันจะแบบเป็นเส้นเส้นข้างๆแล้วเป็นฝอยๆมันเหมือนฝนตกอ่ะแล้วเราก็อาบน้ำท่ามกลางแบบบรรยากาศข้างนอกเนี่ยเหมือนอาบน้ำจากฝนที่แบบอุ่นได้อ่ะโอ้โหแม่งโคตรธรรมชาติเลยชอบ
ไปดูมุมถ่ายรูปตรงชายหาดกันบ้างครับ ตรงนี้มีสวยๆหลายจุดเลยนะ
อ่าโอเค มะพร้าวเฉาะแล้วปิดโลงเลยจ้า
วิดีโอ
เป็น สอง วัน หนึ่ง คืนที่ประทับใจมากๆเลยนะ ทั้งอาหารการกิน สิ่งอำนวยความสะดวกกิจกรรม การบริการต่างๆ สมกับที่ฝันไว้เลยว่าจะต้องมาให้ได้สักครั้งในชีวิตครับ
จบทริปวันแรกนะครับสำหรับ Sixsense ที่นี่นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปพักคืนที่สองกับโรงแรม Khwanbeach รีสอร์ทครับ
คืนที่สองกับ Khwanbeach รีสอร์ทครับ ฟังครั้งแรกคือชื่อไทยมากเนาะ แต่พอเข้ามาแล้วโอ้โห คือสุดๆฮะ ขอยกให้ที่นี่เป็นที่สุดด้านความแปลกเลยฮะ เพราะที่นี่เป็นที่เดียวในสมุยที่เป็นที่พักรูปแบบเต็นท์ครับ เป็นเต็นท์ที่ไม่ธรรมดาด้วยนะ คือเต็นท์เขาใหญ่อลังการมาก เป็นเต็นท์สไตล์บาหลีอะโอบล้อมด้วยต้นไม้ ด้านในเนี่ยมีห้องส่วนกลาง ห้องนอนสองห้อง แล้วก็ห้องน้ำสองห้องครับห้องน้ำเขานี่ก็มีโซน outdoor ด้วยนะ คืออาบน้ำแช่น้ำใต้แสงจันทร์กันไปเลยครับ และสำหรับใครที่มากันแค่สองคนก็มีเต็นท์แบบหนึ่งเตียงนะครับ ดีไซน์เก๋มากๆเลยแหละครับ
เขาบอกว่าวัสดุที่ใช้ในเนี่ยเกือบทั้งหมดเลยเนี่ยคือนำเข้ามาจากบาหลีเลยนะ สมมุติว่าเราทำพังขึ้นมาเนี่ยเขาก็ต้องไป import จากบาหลีแล้วก็เอาเข้ามาในประเทศเลยนะ แต่ว่าช่วงนี้มันเป็นโควิดอ่ะเขาก็ไม่สามารถ import เข้ามาได้เพราะฉะนั้นอย่าทำพังนะเดี๋ยวเขาจะเอามาไม่ได้
นอกจากที่พักแบบเต็นท์เนี่ยเขาก็มีที่พักแบบพูลวิลล่าด้วยครับ คือจะมีสระว่ายน้ำอยู่หน้าบ้านเลย มากันสองคนก็นอนแบบหนึ่งห้องนอนฮะ ถ้ามากันแบบหลายๆคนเนี่ยก็นอนแบบสองห้องนอนก็จะมีสองชั้น มีห้องนั่งเล่น มีครัวให้ด้วยนะครับ และเกมมิคคือจะมีศิลปะบนฝาผนังของศิลปินแต่ละคนที่มาวาดด้วยนะครับ ผมขอแนะนำว่ามานอนเต็นท์ครับ ได้ feeling แบบบาหลีดีมากๆเลย
I'm obsessed with you. Give it to me, baby, give it, give it to me, baby, yeah, the money, yeah, the money. Everything I need is that American dream. Money, yeah, the money. Give it to me, baby, give it, give it to me, baby, yeah, the money, yeah, the money. Everything I need is that American dream. Money, yeah, the money.
มาต่อกันที่คาเฟ่ซีลาวีบีชบาร์แอนด์บริสโตครับ โอ้ยไม่รู้อ่านถูกปะเนี่ย เป็นคาเฟ่ริมชายหาดที่ชิลมากๆของสมุยฮะ มีมุมถ่ายรูปกับขนมอร่อยๆเยอะแยะเลย ใครอยากลองเครื่องดื่มสดชื่นสดชื่น ขนมอร่อยๆ แล้วก็มุมถ่ายรูปเก๋ๆกับต้นมะพร้าวก็ลองไปกันดูครับ รูปพวกมันดีทุกคนดูรูปผมหนึ่ง และคาเฟ่โคโค่แทมครับ คาเฟ่ที่ฮิตมากๆตอนนี้เป็นคาเฟ่ริมทะเลนั่งชิลฟังเสียงคลื่นบนเกาะสมุยบรรยากาศดีมากๆ ตอนดึกเนี่ยเขามีควงกระบองไฟด้วยนะครับ
นี่ตอนกลางคืนยังไงโอ้มึงจะเป็นเหยื่อวันนี้นะเขามีบริการแบบจับเทียนนะแล้วเดี๋ยวเราก็ จะไปนอนในอ่างเขาเขาตี bubble ให้เรียบร้อยแล้วแค่เราก็แค่กดชัตเตอร์อย่างเดียวโอ้โหเจ๋งมากเลยเดี๋ยวเราจะไปดูรูปว่าเป็นยังไง สำหรับตอนเช้านะครับที่นี่เขาก็มีบริการอาหารเช้าแบบลอยในน้ำนะครับเป็น bucket แล้วก็ใส่อาหารลงไปใส่น้ำลงไปในน้ำถ่ายรูปสวยๆซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไม่มีใครเขากินกันในน้ำหรอกนะครับอ๋อจูกินในน้ำเหรอ
ใครนะใครนะ
จูจูกินอะไรในน้ำ
ไก่ไก่มันกินในน้ำ
Floating Breakfast เขาคือจัดมาแบบไม่อยากกินเลยฮะ คือมันสวยงามมากๆเลยครับ กินได้นะ แถมถ่ายรูปสวยด้วยครับ
ถ้าเรามีเวลาว่างตอนช่วงเช้านิดนึงเราก็จะไปที่เกาะมัดสุมนะครับช่วงนี้กำลังเป็นเทรนด์เลยนะไปถ่ายรูปกับน้องหมูดำนะฮะเขาบอกว่าเป็นหมูไม่ใช่หมูดำธรรมดาเป็นหมูแบบว่าจากต่างประเทศเป็นลูกควบแบบลูกควบครึ่งอะไรของเขาก็ไม่รู้นะ
ช่วงที่เราไปเนี่ยดันแจ็คพอตมีมรสุมเข้าครับ เรือมันก็จะแบบโคลงๆหน่อยนะ สัก ยี่สิบ นาทีเนี่ยก็มาถึงแล้วครับ เกาะมัดสุมแล้วเราก็เจอหมูแล้วครับ ตัวเบ้อเริ่มเลยฮะ
รู้ไหมว่าพวกเราเนี่ยตอนแรกมีแค่สองตัวเท่านั้นนะตอนนี้มีเจ็ดแปดตัวแล้วอะ
อ้าวแล้วหายไปไหนหมดนะ
ไปเป็นเบคอน รอเล่นเนี่ยอิ่มแล้วเขาก็นอนกันไปอะเซม
วิธีล่อหมูก็คือต้องล่อด้วยอาหารเขาครับ ซื้อจากที่นี่เลยนะ ห้าสิบ บาท น้องเขาก็จะตามเรามาแบบนี้ครับ ดำอมชมพูน่ารักมากๆฮะ ชอบวิวไหนก็หยุดถ่ายรูปตรงนั้นครับ นอกจากหมูแล้วที่นี่คือน้ำทะเลใสหาดทรายขาวแนวปะการังนี่เต็มตลอดชายฝั่งด้วยครับ ตอนนี้พวกเราหิวแล้วฮะ และร้านอาหารสไตล์บ้านๆที่เป็นที่เด็ดของสมุยต้องนี่เลยครับ
เป็นร้านขนมจีนป้าไมตรีนะจริงร้านอาหารแถวๆนี้นะมันก็หลายๆร้านก็ปิดตัวเนาะเพราะว่าสภาพเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีและร้านนี้ครับ อยู่ยงคงกระพันฮะขนมจีนป้าไมตรีลองไปซัดกันดูนะฮะ
ร้านขนมจีนป้าไมตรีแกเปิดมาจะ สามสิบ ปีแล้วครับ ขนมจีนน้ำยาปู ขนมจีนแกงไตปลา ขนมจีนน้ำพริกหวาน กินกันแบบบุบหมับบุบหมับครับผม
ป้าเคยไปออกรายการครัวคุณต๋อยด้วยนะ
และ unseen แห่งสมุยนี่เลยครับ Elephant Jungle Sanctuary ครับ
คือใครจะไปคิดเนาะว่าเกาะสมุยมีช้างด้วยนะครับที่นี่แล้วเขามีกิจกรรมช้างแบบเยอะมากเลยอ่ะ อาบน้ำช้างถ่ายรูปกับช้างให้อาหารช้างอะไรที่เกี่ยวกับช้างเนี่ย
คือที่เนี่ยจะเป็นปางช้างเชิงอนุรักษ์นะครับ ไม่มีการขี่ไม่มีการโชว์ เป็นช้างที่อายุเยอะเกษียณหรือบาดเจ็บจากการทำงานก็จะมาที่นี่ครับ หน้าที่ของเราเนี่ยก็คือผสมอาหารและยาเพื่อนำไปป้อนให้เขาหายดีอีกครั้งครับ คือช้างเนี่ยก็อายุพอๆกับคนเนาะ ช้างที่เนี่ยก็เหมือนคุณตาคุณยายของเรานี่แหละครับ อย่างช้างเชือกนี้คือแผลเต็มตัวเลยครับ แล้วก็ตาบอดด้วยจากการถูกใช้งานตอนกลางคืนครับ ทำให้มองไม่เห็นกิ่งไม้เนี่ยแทงเข้าไปในตาเลยฮะเรายังได้ความรู้หลายอย่างจากที่นี่ด้วยนะครับ เช่นถ้าเจอรอยเท้าช้างเนี่ยก็เอาเส้นรอบวงไปคูณสองก็จะได้เท่ากับส่วนสูงของเขาแหละครับ
บ่อโคลนข้างหลังจะเป็นบ่อที่เราไปอาบน้ำเขาบอกว่าอาบน้ำยิ่งเยอะเท่าไหร่ก็จะยิ่งทำให้แผลของช้างเนี่ยหายดีมากขึ้น
แซมมึงดูกลัวกว่าอู้อีกค่ะ
เป็นคนรักเพื่อนด้วย
โอ้โห ทุกคนมันเป็นกิจกรรมที่ทำให้เราได้ใกล้ชิดช้างแบบ exclusive มากๆครับ เราอาจจะเคยเห็นช้างเนาะเคยขี่เขาบ้างอะไรเงี้ยแต่น้อยคนนะที่จะได้มาดูแลพวกเขาตอนเขาเจ็บป่วยครับ ได้ป้อนยาให้เขาอาบน้ำให้เขาทายาให้เขาได้ใกล้ชิดแบบนี้ฮะ ไม่ได้มีโอกาสง่ายๆเลยเนาะตอนผมอาบน้ำเนี่ยคือรู้สึกเลยนะว่าเขาสบายตัวมากๆ และตัวผมเองก็ชอบมากๆเลยครับ
เฮ้ยมันไม่เหม็นเลยมึง ไม่เหม็นล่ะดมมือดมมือ ก็ไม่มีกลิ่นอะไรเลย
เออ ไม่ได้กลิ่นอ่ะ
ไอ้ผมเหมือนกันเลยนะสองคนเนี้ย บางๆหน่อยเนี่ย
ช้างตัวใหญ่ช้างหน่อย
ไม่ใช่
ที่แปลกใจคือผมไม่เห็นที่เนี่ยใช้ตะขอสักอันเลยครับ เขาเลี้ยงเชิงอนุรักษ์จริงๆ อยู่กับธรรมชาติของเขาเลย อยากให้ทุกคนลองมาสัมผัสความรู้สึกนี้ด้วยกันครับ มาดูแลพวกเขาเผื่อวันหนึ่งเขาจะหายดี แล้วก็กลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติครับ และที่พักที่สามในคืนสุดท้ายของผมเป็นที่สุดในเรื่องความใหม่ครับ เพราะว่าเปิดได้ประมาณปีเดียวเอง ที่นี่คือ Karma resort สมุยครับ Welcome drink ที่นี่เป็นน้ำเสาวรสเปรี้ยวหวานชื่นใจครับ
อืม อร่อยดี
ที่นี่จะมีห้องทั้งหมดสี่ type นะครับ เราจะพักกันสองห้องนะครับ เป็นสอง type
ห้องแรกอยู่ชั้นล่างเป็นห้องแบบพูลวิลล่าครับ มีสระน้ำด้านหน้า ด้านในก็จะเป็นห้องนอนครับ ทุกคนที่นี่ลงความเห็นเสียงเดียวกันเลยว่าเตียงที่นี่คือดูดวิญญาณสุดๆครับ ที่นี่ตกแต่งสไตล์ loft บวกกับบาหลีครับ อีกห้องนึงเนี่ยก็จะเป็นชั้นบนนะครับ เป็นห้องแบบ terrace ครับ
ห้องที่นี่จะมี terrace ด้วย สวยงามมาก นี่มันจะไม่สวยงามตรงนี้แหละ
ด้านในของห้อง terrace ก็จะคล้ายๆกันกับพูลวิลล่าครับ แต่ว่าเราจะเพิ่มเตียงเสริมให้นอนได้สามคนครับ เขาใส่ใจนะ มีพิมพ์ชื่อเราลงไปในการ์ดด้วย ห้องน้ำที่เนี่ยถือเป็นไฮไลท์นะครับ ใครมาก็จะมาถ่ายรูปทุกคนเลย อีกข้อดีหนึ่งของที่นี่ก็คือมันติดทะเลเลยแหละครับ วิวดีมากๆ ถ้ามองจากสระว่ายน้ำออกไปเนี่ย อื้อหือ ไกลมากครับ เมื่อเราสบายตาเราก็สบายใจนะครับ
ตอนนี้อยากไปถ่าย สระว่ายน้ำอ่ะแต่ว่า โอ้โหพายุโนอึล โนอึลมาเอากูมึนเลยครับตอนนี้คือลมแรงมากแล้วก็ฝนตก ตกแบบตกอยู่เรื่อยๆเลยอ่ะท้องฟ้าขาวโพลนอ่ะประมาณว่าจะตกอย่างนี้ไปอีกนานถ้าถ่ายไม่ได้ก็คงต้อง หวังพรุ่งนี้เช้าอ่ะ พรุ่งนี้เช้าก็ ก็ต้องมาวัดดวงฟ้าฝนอีกทีอ่ะ
ข้าวเย็นวันนี้ขอฝากท้องที่คาเฟ่แลบัวครับเป็นคาเฟ่อาหารอีสานครับ
มึงเดี๋ยวตรงนี้ไม่ใช่ทางเดินเข้า เรื่องเขามีสไลเดอร์แล้วก็ลงไปไม่มีใครเล่นกับกูเลยเนี่ยเดินเดินแล้วก็สไลเดอร์ลงมาก็ฮาดี ไม่มีใครเล่นด้วยเลย
เป็นร้านเปิดใหม่ด้วยนะแต่ละอย่างเด็ดๆทั้งนั้นครับยำแซลมอนตำปูยำสองเกลอนี่จะอ้วนไหมเนี่ยเมี่ยงกลีบบัว signature ครับตำถาดแลบัวครับยกมากันแบบทั้งครกเลยแหละครับ
ทำไมเพลินขนาดนั้นน่ะเรา
เป็นข้าวไข่ข้น หน้าตาดีเหมือนอาหาร
ต้นอะไรครับผม
ต้มแซ่บกระดูก
ไม่ใช่หมายถึงมึงเป็นอะไรครับ
มีจะมีปัญหากูว่างั้น
และแปลกสุดๆต้องนี่ครับตำตะลิงปิงครับ เปรี้ยวเยี่ยวราดน่องครับอันนี้อาหารเขาคือรสหนักจัดจ้านทุกเมนูครับสั่งมาเยอะขนาดนี้แต่ว่าก็กินหมดเกลี้ยงกันเลยนะครับ กลับมาที่ Karma ครับบาร์ตอนกลางคืนเขาเปิดไฟสวยมากนะเหมาะกับการนั่งดื่มด่ำบรรยากาศทะเลยามค่ำคืนมากๆครับ
So cute.
อาหารเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
ถ้าหน้าตาดีทั้งฝรั่งแล้วก็ขนมเลยครับนั่งดื่มด่ำฟังเสียงคลื่นซัดชิลสุดๆกันไปเลยแหละครับ สำหรับตอนเช้านี่โชคดีมากครับคือฟ้าปลอดโปร่งอากาศดีเลยสำหรับอาหารเช้าเขาก็จะมีให้เลือกหกเมนูครับแล้วแต่เราชอบจะ American breakfast ข้าวต้มอาหารควีนัวก็มีครับเราจะกินที่ห้องอาหารของเขาก็ได้หรือว่าเราจะสั่งไปกินที่ห้องพูลของเราก็ได้ครับผมก็สั่งทั้งสองอย่างเลยอ่ะเพื่อจะได้เอาไปถ่ายรูปสวยๆด้วยครับ ฝนหยุดตกแบบนี้ก็ได้เวลาดีฮะไปถ่ายรูปเล่นที่สระว่ายน้ำกันครับ
เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปตรงโซนด้านหลังตรงนี้ก็น่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ค่อนข้างจะสวยอยู่นะเอาให้คนนึงนอนนอนไปนอนข้างล่างเอ่อจัดจัด ส่วนของอาบน้ำ outdoor ของเขาเนี่ยจะทำให้เป็นลักษณะเหมือนแบบ ธรรมชาติอะอาบน้ำมาจากน้ำตกอะไรเงี้ย โอ้โหดี อันนี้ดีมาก แล้วก็ทำให้แบบถ่ายรูปสวยด้วย
ที่นี่ถือเป็นรีสอร์ทน้องใหม่ที่มาแรงเลยครับ และที่พักสุดท้ายเราไม่ได้พักแต่ว่าเขาเชิญไปเยี่ยมชมครับ เขาบอกว่าผมน่าจะเป็นคนแรกเลยครับ ที่ได้เข้าไปถ่ายรีวิวครั้งนี้ เพราะปกติเนี่ยเขาไม่อนุญาตให้เข้าไปนะครับ ที่นี่ชื่อว่า Kamalaya ครับ เป็น wellness resort คือเป็นรีสอร์ทที่เน้นเรื่องของสุขภาพแบบจริงจังเลยครับ คือใครที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพจะร่างกายหรือจิตใจเขามีการตรวจเลือด และก็จัดโปรแกรมบำบัดที่เหมาะสมให้กับคนคนนั้นครับ เช่นสปา ทรีทเมนต์ โยคะ สมาธิ หรือว่าอาหารต่างๆ คนที่เป็นมะเร็งหรือซึมเศร้าก็เคยเข้ามาคอร์สโปรแกรมที่นี่แล้วก็หายด้วยนะครับ สุดยอดไปเลยอ่ะ ผมเลยขอให้ที่นี่นะครับ เป็นที่พักที่เป็นที่สุดด้านสุขภาพเลยแหละครับ
นะเขาบอกว่าที่นี่ไม่มี butler นะ แต่ว่าพนักงานทุกๆคนต้องจำได้ว่าแขกคนไหนเนี่ยคือมีรายละเอียดอย่างไรบ้าง เช่นแบบแขกคนนี้ไม่ชอบพัดลม แขกคนนี้ไม่ชอบแอร์ แขกคนนี้ชอบห้องปิด แต่มีพัดลม แม้แต่แบบช้อนหรือชามที่มาเสิร์ฟอะถ้าเกิดว่าเออเขาไม่ชอบแบบนี้เนี่ยก็คือจะต้องเปลี่ยนชามเปลี่ยนช้อนให้เขาอะโหเรียกว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่า Luxury in detail ใส่ใจสุดๆเลยครับ และอันนั้นผมก็ลืมกระเป๋าทิ้งไว้เขาก็เอามาให้ด้วยนะครับ
เราก็ลืม ลืมกระเป๋าไว้ตรงนั้น
ตอนแรกคือแปลกใจมากนะครับ เพราะว่าตั้งแต่เข้ามาคือเขาไม่ได้เปิดเพลงเลยอะแล้วเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเสียงเพลงที่ดีที่สุดเนี่ยมันก็คือเสียงของธรรมชาตินี่แหละครับ โอ้โห มันก็ถูกต้องของเขาอะเนาะ ถ้าได้มาพักที่นี่อยู่กับธรรมชาติแล้วก็อยู่กับตัวเองสักช่วงหนึ่งก็คงดีไม่น้อยนะครับ พูดกันแบบซีเรียสนะครับ ปีนี้ผมว่ามันเป็นปีที่หนักที่สุดของสมุยเลยนะ ทั้งเศรษฐกิจ ทั้งโควิดกระหน่ำกันมาแบบพร้อมๆกันเลยอ่ะ หลายๆที่นี่คือต้องปิดกิจการกันไปเยอะมากเลยนะครับ
มันมันมันหมดตั้งแต่โควิดแล้ว
ก่อนโควิดเหรอ
ก่อนโควิด
อ๋อ
มัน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 ก็ร้างมาหลายปีแล้วมันมีอยู่ตามสี่ร้านเอง พอโดนโควิดก็หมดเลย
อ๋อ โห แต่ผมเชื่อว่าในวิกฤตก็มีโอกาสครับ เพราะที่พักในสมุยเนี่ยเขารวมใจกันลดราคาลงมาเยอะเลยนะ ทำให้เราได้เที่ยวแบบสบายกระเป๋า คนก็ไม่เยอะ ธรรมชาติเนี่ยสมบูรณ์เลยละครับ ที่พักในสมุยทั้งหมดเนี่ยนะฮะ มีเกือบ สามพัน แห่งเลยนะครับ มีธรรมชาติ มีน้ำตกอะไรที่เรายังไม่ได้ไปอีกเยอะเลย เพราะฉะนั้นจะมาที่นี่กี่ทีก็ไม่เบื่อหรอกครับ แค่หาที่พักให้ถูกใจให้เจอก็พอ พวกเขาเนี่ยรอต้อนรับพวกเราอยู่นะครับ ไปเที่ยวกันครับ เพื่อสมุยของคนไทย